สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ซ้อเขียวกะสิพาพี่น้องมาที่วัดป่ารอยพระบาทเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก่อนสิเอาตัวเลขตัวดีกะ ไปเบิ่งบรรยากาศไปเบิ่งสถาน ที่ในวัดพระบาทสะก่อนเนาะค่ะเนาะว่าจังใดเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันอยู่มื้อนี้บังเอิญเด้อค่ะ มีผู้ใหญ่บ้าน มีลูกบ้านไทบ้านดอกไห้ออกมา ซอยงานในวัดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เป็นจังบุญอยู่ที่ซ้อเขียวได้มาเห็นพี่เห็นน้องญาติโยมเต็มวัดอยู่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเขาเจ้าพากันมาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แต่มื้อนี้ ซ้อเขียวสิพาไปเดิน รอบวัดสะก่อนนะคะเนาะว่ามีเอียงให้เบิ่งในวัดป่ารอยพระบาทเนาะค่ะเนาะทุกคนคงจะรู้ดีนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะว่า เพิ่นเป็นแบบใด ตำนานเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าแรงพอสมควรเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะจังไดก็ไปติดตามชมวิว ทางวัดรอยพระบาทนะคะ วัดป่ารอยพระบาทค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ไปตามกันค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นด้านนอกของ อ่าปูภาพหนังเนาะค่ะเนาะอยู่ในวัดป่ารอยพระบาทเนาะค่ะเนาะเพื่อนก็ได้เฮ็ดได้สร้าง ขึ้นมาเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็ยังบ่ทันได้แล้วเสร็จดีเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือด้านนอกของเพิ่นเนาะค่ะ ด้านหน้าค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็มีภาพด้านหลังให้เบิ่งอีกรอบหนึงเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ก็มาฮอดด้านหน้าของ ที่ขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะที่สิขึ้นไปใต้ฐานองค์ปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะมีพญานาคทุกจุดนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ทางขึ้นมีพญานาคทุกจุดค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เนี่ยมีพญานาคทุกด้านนะคะ บันไดรอบเลยค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ พาขึ้นไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เอ๊ะบันไดทั้งหมดมีจากด้านเนาะเดี๋ยวจะนับให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะด้านบนก็ยังไม่เสร็จนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะด้านบนเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะเบิ่งกันไปค่ะพี่น้อง บันได เนาะ นี่ค่ะ ค่ะยังบ่ทันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี พระพุทธรูปพ่อก็ตั้งไว้ทุกจุดแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ มีรอบเลยเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด แปดรูปเนาะค่ะเนาะแปดองค์เนาะค่ะที่เพิ่นได้เอามาตั้งไว้เนาะค่ะเนาะภายในใต้ฐานของพระ เมืองเด้อเมืองไล่เสาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ไล่เสางามเด้ ลายเสาเป็นลายองค์พญานาคเนาะค่ะเนาะ ลาย เบิ่งค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ ด้านบนเนาะค่ะเนาะนี่ คือด่านเพดานเพิ่นเนาะค่ะเนาะใต้ฐานขององค์ปู่ พิบูลหลวงปู่พิบูลเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นค่ะ มองตามังกรเนาะพี่น้อง อ่า สวยงามมากเนาะค่ะเนาะเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ก่อนสิได้ตัวเลขตัวเดียวกะ มาเบิ่งบริเวณของเพิ่นซะก่อนเนาะค่ะเนาะสถานที่ องค์ปู่เพิ่นเนาะ ค่ะเห็นบ่ วิวสวยมาก ค่ะเพิ่นเฮ็ดได้สวยงามมากค่ะกำลังเฮ็ดกำลังสร้างอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากเข้ามาเที่ยวหรือว่ามาทำบุญสักการะบูชาพระ อาจารย์ไว้วัดนี่ก็มาขอ บุญกุศลน้ำเพิ่นก็เข้ามาได้เนาะค่ะเนาะอยากมาร่วมทำบุญกันก็เข้ามาได้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ บันไดทั้งเบิดก็สิมีอยู่ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด แปดคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะบันไดก็มีแปดทิศทางเช่นกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะทางหนึ่ง ด้านหน้าตะเวนออกทางขึ้น มาหาองค์ปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปหาปู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ยแดดพุ่นนะพี่น้อง แดดค่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะว่า ได้มาหอดหน้าตักหน้าพระประธานเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ มาหอดไกลๆค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ รอยพระบาทเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง องค์บักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ ฐานของเพิ่น บ่ธรรมดาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็เป็นบาทค่ะ ค่ะบ่พี่น้อง เอฟ ซี แนวลงไปวิวด้านบนนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ วิวจากด้านบนค่ะ ทางขึ้นมาก็มีองค์พญานาค คือกันทั้งสองฝั่งค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่งได้มาเห็นจ้าๆค่ะครั้งนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ อนุญาตปู่เนาะ ค่ะ อืม เสียง ไทบ้านเพิ่นมาเหตุงานเหตุการณ์เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ โอ้อนุญาตเด้อ ปลอดภัยลูกหลานให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งให้ เอฟ ซี ทุกคนอยู่ดีมีแห้ง จะเจ็บจะจนเด้อปู่เด้อ ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ได้มีบุญแท้เธอได้มาพอมาเห็นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะชมวิวทิวทัศน์ค่ะพี่น้องไปน้ำกันเรื่อยๆค่ะ คือขององค์ปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะใต้ฐานก็มีองค์พญานาคหลายองค์เนาะค่ะเนาะทั้งใต้เนาะทางขึ้นก็เป็น อ่าบันได ขึ้นมามีองค์พญานาคเบิดสุหม่องเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นชื่อของหลวงปู่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ องค์ใหญ่ๆในวัดป่ารอยพระบาทนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือ รองเท้านะคะเนาะ รองเท้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย ค่ะ ค่ะ แดดร้อนค่ะพี่น้องอีทองไต่ฐานของปู่เพิ่นเนาะค่ะ ค่ะก็ได้เดินทางมาหอดมาถึงแล้วไต่ฐานปู่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งวิวทิวทัศน์กันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ จะเป็นงามเนาะเสาเพิ่นแต่ละต้นนี่ บ่ได้คือกันเลยตอนนี้ค่ะ คนละอย่างค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะโอ้ อันนี้เป็นเต่าค่ะพี่น้องเสานี่เป็นรูปเต่าเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ว่ารูปตะขาบก็มีค่ะ เสาต้นนี้เป็นรูปตะขาบค่ะ เนี่ย ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ตะขาบใหญ่ค่ะเคยเห็นบ่ ค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นมังกรนะคะคู่นี้เป็น รูปมังกรเนาะค่ะเสาสองต้นนี้จะคือกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะรูปมังกรเหมือนกันเลยนะคะ ดวงตาก็ใส่เรียบร้อยแล้วสวยงามมากค่ะ โอ้ลายเพิ่นนี่มาคักมาแหน่อีเดีย เนาะพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมองดู สวยงามมาก ค่ะ อืม อันนี้ก็คือ ทุกเสาทุกต้นจะบ่คือกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นจระเข้นะคะพี่น้อง ค่ะ สุดปัดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น อ๋อสองต้นนี่สิคือกันเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเสาคู่ที่ชนกันกับ อ่ารูปมังกรเนาะค่ะจะเป็นเสาคู่ สองด้านนะคะเนาะสองฝั่งกะสิมีอย่างละ คู่เนาะค่ะเนาะทั้งนั้นก็เป็นคู่องค์มังกรทั้งนี้ก็เป็นองค์ท้าวเทพสุวรรณค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นองค์พระประธานเพิ่นที่อยู่ในใต้ฐานขององค์ปู่ใหญ่เพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ค่ะใครอยากเข้ามารวมมาเที่ยวมาเบิงวัดป่ารอยพระบาทก็มาได้เนาะค่ะเนาะอยู่ที่วัดป่ารอยพระบาทค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เดินทางมาเยี่ยมมายามมากราบมาไหว้สักการะบูชาได้เนาะค่ะเนาะอนุญาตค่ะ บ่ได้ปิดกันเนาะค่ะเนาะ มาได้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสงสัยจะได้แล้วเนาะค่ะเนาะตัวเลขตัวเบอร์หลังจากที่ไปเที่ยวชมวิวทิวทัศน์ละด้าน หน้าขององค์ปู่เพิ่นองค์ปู่ใหญ่เพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ แล้วก็ใต้ฐานขององค์ปู่ใหญ่เนาะชมวิวทิวทัศน์มาแล้วก็มาดูตัวเลขตัวดีเพิ่นสิให้เฮาตัวใดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เป็นจังไดล่ะคือลมนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสิได้บ่เนาะ โอ้ยมันลมนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเพื่อ อยู่เทิงข้างค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ตายแล้ว ไปอยู่ด้านนั่น อ่า เอฟลมไหมคะพี่น้อง อ่า เหมือนจะเป็นแปดแปดเก้านะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวซอเขียวจะลองพลิกขึ้นมาเบิ่งใหม่ นะคะเนาะแต่ว่า หรือว่ามันสิเป็นเก้าแปดเก้าเนาะเดี๋ยวซอเขียวเบิ่งใหม่อีกทีหนึงเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ลมเนาะค่ะนอนลง ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ได้ขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ หายขึ้นมาให้เตือเบื่อเบิ่งแล้วบางหันมันแข้งนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ดีนะบ่พังแสดงว่าปู่เพิ่นอยากให้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เก้าแปดเก้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สวยงามมากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แคปไปค่ะแคปไป ค่ะ ค่ะในนี่ค่ะจะเป็นสถานที่ว่ามีรอยพระบาทเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เราจะพาไปเบิ่งรูปรอยพระบาทเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแต่ว่ากะเบิ่งรอบนอกของวิวทิวทัศน์ที่ว่า วัดปู่เพิ่นไปซะก่อนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เราจะพาเดินเข้าไปดูนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ สถานที่ปฏิบัติธรรมรอยพระบาทค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ กะไปเบิ่งฐานองค์ปู่ใหญ่มาแล้วนะคะโอ้ยกระลอกกระแต <laughs> แล่นอยู่เทิงพุ้นนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะตรงไหนก็จะมีจุดเป็นองค์พญานาคหมดนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะโอ้ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ยขอถ่ายทำหน่อย ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ โอ้ยน้ำท่วมค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ น้ำท่วมรอยพระบาทเพิ่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยตายแล้วน้ำมันเข้าได้จังไหนอ่ะเลยบ่เห็นซ้ำเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะรอยพระบาทนี่คือรอยซ้ายรอยขวานะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะมื้อนี้น้ำท่วมบ่เห็นเป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะใครอยากพ้ออยากเห็นของจริงก็เดินทางมาได้นะคะเนาะที่วัดป่ารอยพระบาทติดต่อแอดมินได้ถ้าไม่รู้จักเส้นทางนะคะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ นี่ก็คือ ป้ายวัดเพิ่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพา ไป หาพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเนาะเพิ่นมาเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน ค่ะ ค่ะไปล่อรอบมาแล้วเบิดทุกหมองแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ มาอยู่นะจุดนี้คือเป็นด้านหลังขององค์ปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะ อ่าด้านในก็เข้าไปแล้วด้านหน้าก็เห็นแล้วด้านหลังก็เห็นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวซอเขียวสิพาไปนำเบิ่งรูปคนคือหลายแถมมื้อนี้เพิ่นเป็นจังไดเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ก็เป็นองค์ปู่ที่ซอเขียวได้จุดธูปจุดเทียนขอตัวเลขตัวดีนำปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะสาธุให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเฮ็ดหยังเนาะค่ะ คือหลายแถมมื้อนี่ <laughs> พากันเฮ็ดหยังพ่อเฮ็ดหยังค่ะ
โอ้ยจากไม่ นี่แหละครับเฮ็ดกิจกรรมเพิ่นจะมาเฮ็ด ใส่น้ำเงาไม่เงาอะไรมันสวยงามแหละครับ
อ๋อ ค่ะอ๋อ
สารสาร
บอกแน่พ่อเป็นไผพ่อเป็นไผ
ผม โอ้ยนี่บ่ไป
เอาเอาอีนีนเราไม่ได้บอกเรียนนี่เนี่ย
โอ้ยก็เป็นบ้านเจ้าบ้านทางกวางแล้วครับนั่นผู้ใหญ่บ้านครับนั่น้
โอ นี่บอกผู้ใหญ่บ้านโอ้สวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่
เออพ่อผู้ใหญ่
โอ้ขมักเขม้นทำงานทำการกันเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเบิ่งเพิ่นดูผลเพิ่นเฮ็ดอีหยังโคตรเหลือเนาะค่ะบ้านเจ้าเฮ็ดคือบ้านข่อยบ่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเอา
กิจกรรมทั้งวัด
ค่ะ ช่วงนี้เพิ่นรณรงค์เนาะค่ะเนาะ
เรียนต้นไม้
ค่ะเฮ็ด
สวยงาม
ค่ะเฮ็ดอ้อม
นายอำเภอสั่ง
อ่าในอำเภอเพิ่นสั่งให้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะอ้อมไม้อ้อมไหลอ้อมต้นไม้เนาะค่ะเนาะ
น้ำวัดน้ำว่า
ค่ะ เบิดบ้านมีเท่านี้ล่ะติค่ะ <laughs> ค่ะซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำนี่ได้บุญแต่เฮานี่ก็ได้ดอกได้แคนๆเนาะค่ะ ค่ะ <laughs>
เมื่อบ้านครับเมื่อบ้านนี่ กวางนี่นะงามของมึง
โอ้ มีผู้เดียวนี่ใครก็มวนวะค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ ค่ะโอ้ยเจ้าแม่นผู้โจผู้งามอีหลีตัวนี้ โอ้สมบูรณ์แข็งแรงเนาะแม่เนาะ
โอ้ยสี่ละ
มุมกล่องเหมือดค่ะ มุมกล่องเหมือดอีลามาหยังนี่อีลามาหยัง
ลาก็มาเฮ็ดนำกันละ
จ้าโอ้อีลาก็เฮ็ดคือกัน
อ่า
ค่ะโอ้จะแม่นดีเนาะ ต่างคนต่างมารวมด้วยช่วยกันวัดอยู่ในป่าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ยากผู้สิเข้ามาได้คันบุญบ่ร้อยอีหลีบ่พอกันค่ะมื้อนี้เนาะค่ะบ่ได้มาซอยกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจุดที่เพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะว่าออกมาแล้วมันเป็นรูปแบบใดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ผลงานของไทบ้านเพิ่นออกมาแล้วเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะอ่าเบิ่งเอาทั้งข้างค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ออกมาเป็นผลงานแบบนี้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะจังเป็นเพิ่นบุญหลายนะคะพี่น้องเพิ่นได้มารวมด้วยช่วยกันเฮ็ดถ้ำเนาะค่ะ โอ้จะแม่น เพิ่นเฮ็ดได้ดีเนาะค่ะเฮ็ดได้งามอยู่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปตามกำลังของคนบ้านนอกของหน้าเฮาเนาะค่ะเนาะก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คือ เพิ่นก็ มีใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นค่อยได้เฮ็ดออกมาเป็นรูปเป็นร่างเช่นนี้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะเห็นบ่ค่ะ อยู่ไกลๆพุ่นหม่องหนึงเนาะค่ะเนาะ มันอ้อมต้นไม้ค่ะเดี๋ยวซอเสียวสิซูมให้เบิ่งนี่ค่ะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งเนาะคะที่เพิ่นได้เฮ็ดแล้วเนาะค่ะอ้อมกกไม้กกไหลค่ะ อืม ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ถือว่า ได้หลายจุดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นผลงานเพิ่นแล้วก็ ซอเขียวก็สิไป เขียนตัวเลขตัวดีให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่า มีตัวใดแน่นะคะน้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นศาลาเพิ่นค่ะ องค์พระประธานค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ โอ้เป็นจังบุญนี้เลยเนาะได้เข้ามาวัดป่ารอยพระบาทเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอ๊เดี๋ยวเดี๋ยว ด้านข้างก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อยู่ณจุดนี้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ องค์ปู่เพิ่นสวยงามมากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวเฮาสิพาเดี๋ยวแอดมินสิพาไปติดตามครั้งต่อไปเนาะค่ะหลังจากเลขเพิ่นเข้างวดนี้แอดมินสิพามาติดตามสถานถ้ำ แห่งนี้วัดป่ารอยพระบาทเนาะเลขธูปได้นะคะวัดป่ารอยพระบาทงวดวันที่หนึ่งตุลาหกหก จุดธูปขอองค์ปู่วัดป่ารอยพระบาทได้ เก้าแปดเก้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเลขสวยงามมากแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะพี่น้อง ซอเขียวแนะนำมาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเลขงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกวัดป่ารอยพระบาทจุดได้เลขธูปเก้าแปดเก้าค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะเพื่อมีบุญบารมีได้น้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะกับพาพี่น้องมาเยี่ยมมายามวัดป่ารอยพระบาทค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะพี่น้อง เอฟ ซี แนะนำเพื่อเป็นแนวทางขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามมาเบิงช่องซอเขียวพารวยเนาะค่ะเนาะไว้ดูกันในคลิปหน้าติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ